ักทายสบายดีพี่น้องบัสุขุสุคนบ๊สุหมงสุบอนพบพ้อกันย่ำคัคั่ครับแหม่ค่อม,มีพี่น้องพบข้อกั้นมมนเมเนกะเื่ว่าเป็นคลิปที่แม่น้องค่อมจะอธิบายแลไรกับสีแจงเนาะพี่น้องเนาะเกี่ยวกับพื้นที่ที่อยู่ในหนาเกาะนี่แหละพี่น้องเลยจดใช้เ่็นเซฟพบข ไหลงวงขาเขาอพยามมงน้ำลา้าขงของข้อมาไปพี่น้องหากสืบอะไรลงหองดยามมงดอกพื้นที่ที่เห็นในตอนนี้แหละพี่น้องนี่เนาะเป็นดินปุกสางดินไห่ดินาดน,นาโมยหยอไปดินเดินเฮือนพี่น้องแนมแต่นี่ขึ้นไปจนพูดแหละจนหอดพูดบอนเฮือนล้างคาซีตับหม่หลอะพี่น้อง ทีดินตอนนี้เป็นคองแม่คอมู้ออดเดียวบอพี่น้องลายๆคนก็สทรงไซได้เนาะพี่น้องนะพอคอมก็จับรักตังกันเลยลายขู่ลายคนก็อาจีทรงไซหรือว่าเขาใจว่าทีดินทีแนมสุดลูกหูลูก,ลก,ลกตาเนี่ยเป็นคองแม่คอมคนเดียวเนาะแต่ว่าบอแมนเดอพี่นอ้องเดออานาทีดินที่พี่น้องได้เห็นนี่แต่กกแต่เข้าแต่งเอาแต่ก้อน่ะ เป็นของฒ่าพ่อกับฒ่าแม่เพียงเจ้าเดียวแต่บานนี้หลังจากนั้นก้ลูกล้านกันใหญ่ก้าอาบ้านสางครอบสางครัวไปแล้วฒถาพ่อกับเฒ่าแม่เพิ่นก็นเลยแบ่งปันทีดินจำนวนทีเ่เฮาเ็นนี่แหละนาอพี่น้องตามหน้าทางเลยแต่โผละมาแต่หู้ลังคาสีเฮื่อนสีแดงหลาะลงมาตามเสาไฟหน้าทาง จนหอดพุ่นละพี่น้องจนหอดหัวขางกกบกเขียบคนเราภาคทางกับเพื่อนลังนั้นละ่ะลังที่สังกระซีสีขาวเนาะมีจํานวนอยู่เจ็ดเจ้าพี่น้องดินตอนนี้มีจานวนอยู่เจ็ดเจ้าเจ็ดเจ้าของเจ็ดคนปู่ที่หนึ่งคือไอ่ไอ่ใหญ่ของแม่ค่อมนอะลูกกกลูกข้าวอพ่น ผู้ที่สองกับพ่อแตงโมพ่อน้องแตงโมพ่อน้องมี่ผู้ที่สามกับไอ้ผู้อยู่บ้านอ้อยม่วงเนาะลุงหนึ่งผู้ที่สี่กับไอ้ผู้อยู่ปากเซ่ผู้ที่ห้ากับสาวนางพี่น้องเอ้ยผู้ที่หกกับแมคคอมและผู้ที่เจ็ดกับเป็นผู้ของแถาแม่เนาะบ่แม่นของแมคคอมผู้เดียวดอกพี่น้อง เอฟซีเอื้อยอาย,อายลายคนก็นสิเขาใจว่าโอ้เป็นของแม่คคอมผู้เดียวกวางควงเป็นมหาเศรษฐีเลยแหลววะวาซันกันไดทีดินซัมเนคันแมนว่าอยู่เมืองไทยหรือว่าอยู่ในเมืองแต่แล้วกัเอฟซีลายคนกับเขาใจพิดเนาะพี่นอ้องมันบเม่นของแม่คคอมผู้เดียวแม่คคอมนั้นอยู่น้ำแม่แต่ว่าเอื้อยอาย,อายของแม่คคอมนี่ยก็ลายคนแต่ว่าปันนห้เบดแล้วเป็น,เป,นเป็นอันนะั้นนะ อ้ายใหญ่ผ่นปั้นหายเนาะเป็นแสกยาวลงมาทางพีอ่าแต่นาทางเนะพี่น้องลงมาจนอยากหอดกกตานแต่ละคนเนาะเป็นแสกลงมาแนวนี้เป็นแสกลงมาแนวนี้จนพี่แหละจนอยากหอดกกตานพี่แหละพี่น้องเรือแต่ล้มหลุดไทยนะเรือเป็นทางล้มหลุดไทยจยากหอดกตานแต่ว่า ลายลายคนกับเขาใจพิษพี่น้องว่าแต่ว่าแมงค้องนี่เป็นร้อยแล้วว่าฉันมีที่ดินซํานีน่นะแท้กับบอแมนเนาะแต่ว่าเขตอันนะเขตหัวกกตานลงไปนีนี่ลงประหาไหาหน้านี่แมนเป็นเดินหน้ากับหน้ากับไหหน้าแลวเพิ่นแบ่งออกเป็นสองพูดนี่เท่าแม่เพิ่นซี่ไหสองค้นอยู่นี่เนาะ มีอันให้แม่ค้อมกับไอใหญ่หันเนาะให้แม่ค้อมกับไอผูกกกหันละสองเอื่อยนอ้องสอ,องไอน้อง,อย,อ,งอยู่น้ากันอยู่นี้และอีกเอื่อยไอสี่คนหน,นูกะแมนได้หมอนไม้เนาะพอแตงโมก็ได้อยู่น้องแตะอันเขตแดนกับสิบวังผู้แล่พี่น้องหัวรักหัวตายตัวน,นั้นลงไปพูน จนหอดป่าพุณละนำพายคุณละเขตแดนตัวนี้มันพูดหน้าไอ้ใ่ตัวนี้ตัวทิมหนากร้องแม่ค่อมปิ่นไปเนาะแล้วฝากกลับมาทาั้งนี้นี่เป็นพูดหน้าของแม่ค่อมนี่แม่ผ่นแบงห้ปันห้พอไรเห็ดอยู่เห็ดกินกับบัวหลวงบัวลายพายมากดอกพี่น้องและกับบอได้หน่อยเกินไปจังเป็นได้จังได้ว่าบอได้หน่อยเกินไปกับพ่อพอเห็ดแล้วกุมอยู่กุ้มกินพี่น้องเลย เนาะเห็ดไปแล้วกัเห็ดไฮเซนากักลุ่มอยู่กุ้มกินพ่อบดไอศอกินปีละแปดเก้าซิบลอยซอฟลอยไปไปเนาะขนเผางามกัได้ลายเข่าขี้หลยก็ได้น้อยยิงตามแต่ละปีมันกับบุคือกันบางปีกับธรรมศาสตร์พ่าส่งพ้นดีก็ได้ลายบางปีกับพ้นปะพ้นทิมกับบ่ได้ลายพี่น้อง แต่ว่าไข้แน่แม่ลองค่อมกันอันนั้นจกน้องตัวนี้อเติมในเด่น่บอนสวนปันซุกเฮานี่น้องตัวนี้กะขายงัวแล้ใส่น้ำขายงัวใส่กับประมาณหกโตเนาะหกโตแม่ลูกขายมาจกน้องนี้แล้วก็เงินเก็บหาเก็บซิฟโฮมกันก็มาเพิ่มมาเติมใส่ถือว่าน้องนี่นั่นจกจกอยู่สองเถื่อ น้องหูบตัวแอวในสวนปันซุกนี่พี่น้องกะเวลาตกกะดำหน้าขันหน้าม,มันขาดมันเคลินเพากระด,ดูตัวนี้ลงไปเนาะน้องเทิงลงไปันมาอยู่เทิงเนี่ยนะขา่าดำลงไปหอดลุ่มพูน้นบ่อนเห็นนา้าขาวแทเวะอยู่พวกอะขามันขาดเคลินนนะ้นามยากขึ้นมากนกระดูน้องลุ่มขึ้นมาใส่แต่ว่าน้องอยู่ลุ่มครัเป็นน้องข้องพอ่อข้องแม่เพิน่นของอ้เพิน่น เอาโหลดมาดูดไววเนาะแต่ข้าวพละบุท่านได้ปันได้แบ่งกันพละดูดน้องดูดยังไวแล้วก็เลยได้ใส่แนวนั้นพี่น้องเลยอ,อันที่จริงกับบแมนแม่ค้อมพอดีเอาเด้อพี่น้องเดิน,เด,นเดินเพื่อนน,นะนะเป็นของเอื้ออายหลายคน้นแม่ค้อมเองก็ได้แต่พ่อแต่ลมเพื่อนแหละพี่น้อง บอนเฮือนแถาแม่ปุ๊กหันและเพื่อนอยู่ขุมมือนี่ละดินก็ได้ตอนนี้ก็คำซ่มมาผ้าควานแล้วได้นีพี่น้องเลยอันในบอนเทียงนอไอลูกนี่ก็ลานซ้ายเพิ่นมาปลูกหมักโมเนาะนี่ลานซ้ายเพิ่นมาปลูกหมักโมเพิ่นก็มาพักผ้าอาศัยอยู่ในเทียงนี้ เปินปลูกมังโมกอะ่ะมาปลูกใน,น่าเฮานี้แหละแต่ว่ากับบไดเอาขาราคาอีงังก็แล้วแต่ลูกล้านสิให้กินมักเป็นมากใหม่มักโมกอเนาะปลูกเป็นมากเป็นพักแล้วก็ได้กับ,บ่ได้บักแบนตีละคมราคาดอกแล้วแต่ลูกล้านเพิ่นสียืนซีเดให้คันเพิ่นให้ก็ได้กินคันเพิน่นบ่ให้แล้วก็มีเงินก็ซื้อกินพี่น้องเ้ยซื้อน้ำเพิ่นนั่นแหละ,ละน้ำลุกน้ำล้านนั่นแหละ เดินตัวนี้กับเป็นบ่อนเลี้ยงงัวกับกวางควงแต่ว่าเป็นสองพูดเนาะนี่เดินตัวนี้ตัวในอ้าเก่องเขตก๊กตานลงมาหาเมฆคอมนี่เนาะกับกวางดีอยู่ห้องไอ้เนาะแต่เขตเขตภาคก๊กจิกไปทางนี้นีมันข้งเมฆคอมนี่กกจิกใหญ่นี่กับบริกวางเนาะผาาก๊กจิกลงมานี่กข้อหมเพราะว่ามันเอาได้เห็ดสวนใส่เขิงหนึ่งเลยเด้แบ่งเห็ดสวนเขิงหนึ่งแล้ว กระหอมแน่จึงได้กะสีแจ้งให้พีให้น้องได้เขาใจได้ฟังเนะาะหลยขู่าลาย้นกะเห็นคอมเมนต์เข้ามาเรื่อยๆอยีกดอกโอ้แม่ค้อมนี่มีที่ดินกว้างควังคอมมนอยู่ประเทศไทยมีที่ดินสนมีลววยแล้ว่ะสันเป็นเศรษฐีละวะสันเนาะแต่กะขันเป็นคือขันมีคือร้ายคือเพลินว่าเนะกะแมน รวยอิริเลยพี่น้องเย้ยรวยที่ดินเนาะแต่ว่ามันกับ,บแม่นของเฮาผู้เดียวเป็นของอ้ายเอื้อยเพราะว่าแม่ค้อมกับบ่ได้เกิดมาเป็นลูกผู้เดียวได้พี่น้องแม่ค้อมกับมีพีมีน้องห่วมอุทอรเดียวกันกับหาคนเนาะฮกทั้งแม,ม่มค้อมแม่ค้อมเป็นผู้สุดท้ายลูกหลาแม่ค้อมก็ได้แต่ว่า ลูกหล่ากัได้สากันเบิดผู้น้อยผู้ใหญ่ลูกผู้หญิงผู้ชายเแ่าแม่เพิ่นก็แป้งปั้นสากันเบิบร์ตบ่ได้รุดได้์ลินบ่มีไพรุดไผลือนกันดอกได้พอถอกันนั่นละน่ะเนาะพี่นออ้นองอ้าพี่น,ออนออ้องเอ้ยคลิปวิดีโอมาฮอดนี้แม่ค่อมก็สิขอสีแจ้งแล้วก็บจบลงสำนีก่อนเด้อพี่น้องเดพอดพ่อพ่อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้สบายดีก่อนจาก,กั้นมัน,นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องื่อเป็นกำลังแห่งใจให้กับแม่มานถือพาท่องปุ่งพี่น้องเลย <laughs> กับส่องหน่อยๆของห้านี่แหละบ๊ายบายพี่น้องพอกันคลิปหน้า